เดือดแล้วเจ้า ต้มกระดูกแร้งเจ้า นี่เฮาก็ กะเดี่ยวเฮาก็จะใส่ผักค่ะ อ่อมพญายอ ผักฮ้วน <laughs> อู้ นี่ก็ใส่ข่าจะไคร้ ขมิ้น ข่าจะไคร้ หอมขาว หอมแดง พริกแห้ง เดี๋ยวก็ปื๊นเฮาก็ใส่ใบบ่าขูด หอมอร่อย ค่ะ โห พริกนี่ขนาดบ่ต๋ำนะ ยังเผ็ดเลย วันนี้น้องหมาได้กระดูก หอมแม่กิ๋นแต่น้ำ <laughs> กิ๋นเนื้อนิดหน่อย น้อยเดียว น้ำเหลือง อี่ป้อเปิ้นสอนว่า ขมิ้นนี่ต้องใส่น้ำเย็นเจ้า ถ้าใส่น้ำฮ้อนแล้วมันจะมีกลิ่น จะเหม็น ต้องใส่น้ำเย็น ข้าเจ้าก็เลยใส่ตึงกระดูก ตึงขมิ้น จะไคร้ ข่า ใส่น้ำเย็นนั่นแหละเจ้า แล้วก็ต้มหื้อมันเดือดเอง <laughs> แล้วก็ต้มจ๋นหอม <laughs> โอเคเจ้า สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเอาใหม่เนาะ กลับหน้าจอก็บ่จ้าง สวัสดีเจ้า